สวัสดีค่ะ เจอกับคุณแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูชุดกีฬาชุดเก่งชุดโปรดของลูกนะคะ ตอนนี้ก็สำรวจก่อนนะคะว่ามันมีตรงไหนบ้าง ตามแม่ไปดูในคลิปกันเลยนะคะ ชายเสื้อ คอเสื้อ แขนเสื้อ ไม่รู้ว่าจะซักออกหรือเปล่านะคะทุกคน แต่คุณแม่ก็จะใช้สูตรเดิมที่เคยใช้นี่แหละ ขึ้นรา ทุกจุดทุกอนูของเนื้อผ้าก็ว่าได้นะคะ นี่ดูกางเกงลูกสิคะ ชายกางเกง หวั่นใจมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมดูเอวดูค่ะ เชื้อรานะคะทุกคน คือพยายามแก้ปัญหาแล้วนะคะ เวลาลูกเล่นกีฬาเสร็จนะคะ ก็ให้เขาแขวนเอาไว้เผื่อว่า กินเหงื่อคราบเหงื่อเนี่ย มันจะแห้งเนาะ มันจะไม่อับ ไม่ชื้น ขอบคุณคอมเมนต์แนะนำจากเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ ไว้แม่ทำคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ ผงซักฟอกใช้1ช้อนตวงเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเชื้อราเยอะ ก็ตีฟองให้เข้ากันนะคะ ส่วนน้ำยาซักผ้าเราก็จะใช้สีขาวนะคะ ใส่ไป2ฝาเลย ถ้าที่บ้านไม่ได้มีถ้วยสำหรับตวง ไม่ได้มีตราชั่ง ใช้ฝาเลยนะคะ ทุกคนสะดวกด้วย ใส่ผ้าลงไป เพื่อนๆอย่าใช้มือจับนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแพ้น้ำยาซักผ้าเนาะ มันมืออาจจะลอกได้นะคะ แล้วก็คันด้วย น้ำส้มสายชูใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ของเราไม่ได้ตวงนะคะสำหรับชุดของลูก เพราะว่าเชื้อรานี่มันขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะราดกะว่าให้ทั่วๆก็แล้วกันนะคะ เราใช้ไม้แขวนเสื้อกดชุดลูกลงไปนะคะ กะว่าให้เขาเนี่ยโดนน้ำมากที่สุดนะคะ แม่จะแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วกลับมาดูกันค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าชายเสื้อยังมีคราบเชื้อรายังฝังแน่นอยู่นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็จะแช่ไว้1คืนเลย ก็คือ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าคราบเชื้อราเนี่ยมันจะหลุดออกเยอะไหมนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราสำรวจดูแล้วล่ะ กางเกงของลูกนะคะ เชื้อราหลุดออกเกือบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอว ชายกางเกงกระเป๋านะคะ สะอาดสะอ้านมากขึ้นทีเดียวเลย ไม่เชื่อว่าจะออกเยอะนะคะ แล้วพอเราสำรวจแล้วว่าตรงไหนเนี่ยมันยังมีคราบอยู่ เราก็จะใช้แปรงนะคะ ช่วยขัดแล้วก็จะลงผงซักฟอกอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนเพื่อความสะอาดนะคะ ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่ซักออกนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นลูกก็จะไม่กล้าใส่แล้วนะคะ ไปดูเสื้อลูกบ้างนะคะ คอเสื้อ เพื่อนๆชมตั้งแต่ต้นคลิปเห็นไหมคะว่าเชื้อรานั้นหนามากแน่นมากเลยนะคะ นี่พอเราสำรวจดูแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นหน้าอกเป็นชายเสื้อนะคะ ก็หลุดออกไปเกือบหมดเหมือนกันนะคะ ยังมีคราบหลงเหลือนิดหน่อยนะคะ เป็นคราบเหลืองๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เราจะใช้แปรงขัด แล้วก็ซักให้สะอาด เดี๋ยวพอเราเอาไปตากนะคะ เราก็จะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ เวลาเสื้อผ้าเปียกกับเสื้อผ้าแห้งเนี่ย คราบมันจะเห็นชัดไม่เหมือนกันเนาะ หลังจากที่สำรวจจนทั่วแล้วสรุปว่า สูตรที่พาเพื่อนๆทำนะคะ หลายๆคลิป ผงซักฟอก น้ำยาซักผ้า น้ำส้มสายชู สามารถซักเชื้อราออกได้นะคะ ถ้าเป็นผ้าสีเพื่อนใช้น้ำยาซักผ้าสี ถ้าเป็นเสื้อขาวใช้น้ำยาซักผ้าขาวนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้ผิดเนี่ยสีมันจะตกได้นะคะ สะอาดสะอ้านจริงๆเลยนะคะ ตอนแรกก็หวั่นใจว่าจะซักไม่ออกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมในทุกๆคลิปที่ทำเลยนะคะ ในท้ายคลิปนี้ขออนุญาตลงรูปลูกนะคะ เวลาที่เขาไปซ้อมกีฬากับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไปเล่นกีฬานะคะ เล่น football ขั้นพื้นฐานนะคะ โดยมีโค้ชสอนอย่างใกล้ชิดนะคะ และนี่ก็คือชุดเก่งของลูกนะคะ ได้ใส่ไปเล่นกีฬา ไม่ต้องอายโค้ชไม่ต้องอายเพื่อนแล้วนะคะ ไม่มีคราบเชื้อราให้เห็นละ ฝากความสนุกสนานความสดใสของเด็กๆไว้ท้ายคลิปนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ